ส่งรูปมาม่ามา สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้อ่ะต่อนะ ต่อที่เดี๋ยวไปเกี่ยวกับปู่ก่อนเนาะ แหวนปู่ค่ะ แหวนปู่ใครอยากได้แหวนปู่นะคะมีสามแบบมีสองมีสองแบบขออนุญาตคละแบบให้ ขออนุญาตคละแบบให้ใครอยากได้แหวนปู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะแหวนปู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะแหวนจะเป็นขนาด free size ค่ะสามารถบีบปรับขนาดได้นิ้วเล็กนิ้วใหญ่อ้วนผอมดำขาวใส่ได้หมดเลยนิ้วเล็กนิ้ว คือท่านให้โอกาสน้องบอลด้วยค่ะ กฎหมายนะคะจับเมื่อไหร่ปิงปอง เร็วๆนี้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งจะมีงานก็เลยเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ก็เลยจะจับปิงปองแล้วก็ลงให้ก่อนนะคะ อ่ะสวัสดี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย คนดูเดี๋ยวรอตามลาวนะคะรอตามลาวนะ ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้จะไปจับปิงปองปู่ตำลาวให้ใครอยากได้ไหมคะตำลาวกับน้อยเนาะปิงปองปู่ปังมากรอบที่แล้วเข้าแปดสามใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราไปให้นะคะเราไปให้ คิดถึงหนูไหมคะทุกคนโหยหนึ่งหมื่นสี่พันคนเพจถูกปิดกั้นนะคะหนึ่งก็เข้าใจว่าเพจถูกปิดกั้นแต่ไม่เป็นไร แล้วก็โอเค หนึ่งบอกแล้วว่าหนึ่งเกิดมาจากคนดูหลักสิบเพราะฉะนั้นคนดูขึ้นไปหนึ่งเนี่ยคนดูเนี่ยห้าแสนสี่หมื่นแปดพันคนเคยคนดูห้าแสนสี่หมื่นแปดพันคนแล้วก็ยังไม่มีใครที่ทำสถิติในการ ใบหวยแล้วมีคนดูได้ขนาดนั้นหนึ่งก็พอใจแล้วค่ะแล้วก็ณวันนี้เหลือคนดูหมื่นสี่หนึ่งก็โอเคเหลือคนดูหลักพันหนึ่งก็โอเคเหลือคนดูหลักร้อยหนึ่งก็โอเคเพราะว่าหนึ่งไม่ยึดติดสีมงคลจริงๆอ่ะเป็นสีน้ำเงินหนึ่งอยากให้ใส่เป็นสีน้ำเงินหรือม่วงก็ได้นะคะน้ำเงินหรือม่วงก็ได้เนาะ หนึ่งแบบว่าอยากกราบขอบคุณท่านมากเลยที่ท่านแบบเมตตาเรา ท่านเมตตาเรา มาต่อตำราวเลยนะคะทุกคนค่ะ ขออภัยนะคือหนึ่งอาจจะให้แนวทางเร็วนะขอบคุณค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ หนึ่งอาจจะให้แนวทางเร็วนะเพราะว่าหนึ่งไม่อยากให้ทุกคนรอนะคะเดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งจะได้เดี๋ยวหนึ่งจะจะไลฟ์ขายของทีหลังนะคะเดี๋ยว ขายของท้ายไลฟ์เนาะแต่เดี๋ยวขออนุญาตให้ก่อนนะคะให้ก่อนนะอ่ะทุกคนคะสวัสดี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย คนดูนะคะสวัสดี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย คนดูทุกคนเมื่อกี้แคปตำนอยไปแล้วเดี๋ยวเราจะแคปตำลาวต่อพร้อมไหมคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยคิดถึงและเป็นห่วงมากนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสิ่งหนึ่งที่หนึ่งมีก็คือหนึ่งมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะแต่หนึ่งพูดตลอดเลยนะเหรียญมีสองด้านหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ดีนะคะไม่เป็นคนที่ดีไม่เคยบอกเลยว่าตัวเองดีนะคะแล้วหนึ่งก็มีในมุม dark เยอะมากหนึ่งเป็นคนที่มีด้านมืดค่อนข้างเยอะมากๆแต่หนึ่งไม่ไม่ไม่ได้อยากงัดออกมาให้ใครเห็นเท่านั้นเองนะคะหนึ่งกลัวตกใจกลัวเด็กๆตกใจนะคะไม่เลยเลยไม่อยากงัดออกมา <laughs> รักนะขอบคุณคุณอาชิค่ะขอบคุณพี่อาชิด้วยนะคะของหวยมามาเลยไม่ได้ทำเลยค่ะอ่ะ แคปตำน้อยก่อนนะเดี๋ยวต่อตำลาวใครรอเข้ากลุ่มกดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะใครรอเข้ากลุ่มกดหนึ่งขึ้นมาเลยคิดถึงค่ะใครรอเข้ากลุ่มกดหนึ่งขึ้นมาเลยตำน้อยก่อนนะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะจำไว้นะคะหนึ่งไลฟ์สดที่เพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยและน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษเพจจริงจะไม่มีการปักลิงก์บ้านหวยหรือเว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการเข้ากลุ่มฟรีไม่มีการ สมัครเว็บหวยนี้แล้วจะได้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีนะคะทุกคนขาหนึ่งบอกเลยนะหนึ่งขายเครื่องรางอย่างเดียวนะคะตามเราแคปหน้าจอนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบค่ะทุกคนฟังเลย หนึ่งอาจจะให้แนวทางเร็วเพราะว่าหนึ่งอยากให้ทุกคนรอส่วนใครอยากบูชาของอยากเข้ากลุ่ม รอเลยนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ต่อจากนี้นะคะ <laughs> คือคนที่แบบว่ามารอแนวทางก็จะได้จะได้ได้แนวทางแล้วก็จะได้ออกจากไลฟ์สดไปเนาะส่วนคนที่อยากเข้ากลุ่มก็จะได้เข้ามาดูกันนะคะวันนี้นะคะหนึ่งอยากแบบว่าอยากอยากกราบขอบพระคุณอีกรอบนึงแต่หนึ่งก็แบบ มันจะดูอารัมภบทไปนะคะคือดีใจที่อย่างน้อยก็ยังมีความมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยุติธรรมเกิดขึ้นกับตัวเอง <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะอ่ะต่อไปใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้าขาฟังให้ดีนะดูใจเย็นขึ้นค่ะแม่หนึ่งก็โตขึ้นทุกปีค่ะแล้วก็ลูกก็สามคนแล้วเอาจริงๆอ่ะณณตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอยู่หนึ่งคิดว่าหนึ่งหนึ่งอยู่ในบทบาทที่รู้สึกว่าดีที่สุดแล้วนะคะคือหนึ่งไม่เคยเป็นคนดีขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตนะคะคือแต่หนึ่งก็มีสองด้านเนาะปกติเนี่ยหนึ่งเป็นคนที่แบบถ้าใครว่าเราเนี่ยหนึ่งจะปี๊ดแบบปี๊ดแตกมากๆเลยแต่นะตอนนี้ก็เฉยๆค่ะเฉยๆไว้ก่อนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะซัดก็ซัดเลยจะซัดก็ซัดเลยเฉยๆไว้ก่อนตอนนี้นะคะ ห่วงกิน ห่วงกินอยู่ อืม คิดถึงอ่ะใครไม่ทันเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวนใหม่ให้อีกรอบหนึ่งนะ ทุกคนค่ะกำไลอนันตทรัพย์สวยมากใครได้บูชากำไลปู่อนันตทรัพย์แล้ว show hand ขึ้นมาหน่อยค่ะใครบูชากำไลปู่อนันตทรัพย์แล้ว show hand ขึ้นมาหน่อยใครจะถูกรัฐบาลไทยงวดนี้ยกมือขึ้นมาหน่อยค่ะใครจะถูกรัฐบาลไทยงวดนี้ยกมือขึ้นมาสูงๆหน่อยค่ะว่าบูชาแล้วค่ะได้แล้วค่ะงวดนี้รวยแน่นอนค่ะ ลูกค้าขา กำไลอนันตทรัพย์นะคะหรือกำไลปู่ที่ตัวของปู่นะคะ เออเขายังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวเขาไลฟ์ก่อน เต็งกินยัง เต็งกินแล้วเหรอ
อืมกินน้ำมา
เห็นไหม เดี๋ยวเขาไลฟ์เสร็จเขาไปกิน
พี่โทรนะ
ครับ โอ้โห มุ้งมิ้งน่าอะไรมากโอ้โห คนดูหมื่นกว่าคน อ่ะ เอาใหม่กลับมา อ่ะ โอ้ลืมว่าไลฟ์อยู่ ก็รู้ว่าไลฟ์อยู่เปิดประตูเข้ามาอีก มันไม่ใช่เรื่อง แหม่อ่ะทุกคนกำไลปู่อนันตทรัพย์ใครอยากบูชากำไลปู่อนันตทรัพย์ ยังไม่ได้บูชาเลยอยากบูชากำไลปู่อนันตทรัพย์มากนะคะกำไลปู่อนันตทรัพย์ชื่อกำไลอนันตทรัพย์ก็คือมีทรัพย์อนันต์นะคะอนันต์คือมากมายเยอะแยะนับไม่ถ้วนนะคะคือที่หนึ่งตั้งว่ากำไลอนันตทรัพย์เนี่ยหนึ่งไม่ได้เป็นคนตั้งนะอาจารย์เป็นคนตั้งให้ว่ากำไลอนันตทรัพย์เพราะว่าเอ่อหนึ่งสร้างปู่อนันตนาคราชก็เลยทำเป็นกำไลอนันตทรัพย์